วันนี้มาอยู่กับการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ก็คือเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ แต่ดูลักษณะฝุ่นครับ มันชื้นนะครับ มันชื้นมันก็เปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนนะครับ ผมเนี่ยลูกค้าส่งมาก็ถอดเฉพาะตัวการ์ดจอมาเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนนะครับ ผม เบื้องต้นนะครับ เราจะถอดน็อตออกก่อน4ตัวนะครับ ใช้แปรงปัดนะครับ ผมแปรงปัดทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่คือพัดลมนะครับ ถอดสายนะครับ สายไฟพัดลมออกนะครับ ผมหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสตรงขาตรงชิปอาจจะทำให้ error นะครับไม่ค่ามันสกปรกเราใช้ยางลบขัดเราใช้สเปรย์นะครับฉีดทำความสะอาดนะครับ ผมจะปัดก่อนนะใช้แปรงปัดนะครับ ตัวพัดลมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับ ผมมันจะมีน็อต3ตัวนะครับ เห็นไหมในใบพัดนะครับผม การ์ดจอนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นถูกรุ่นแพงนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ ผมจะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับพอชิปตัวกราฟิกนะครับ มันจะอยู่ที่ตัวนี้ครับซิงค์พัดลมก็จะติดอยู่กับตัวนี้นะครับ ผมเห็นไหม น็อตต่างๆ จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดนะครับ ผม พวกฝุ่นพวกนี้เราปัดทำความสะอาดนะครับ ถ้ามันดำมากหรือมันเป็นฝุ่นที่แบบเหนียวๆหน่อยนะครับ เราสามารถเอาไปล้างน้ำได้นะครับ ตัวนี้นะตัวพลาสติกตัวพวกนี้ครับ หรือใช้ตัวสเตคีนนะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับสเตคีนแบบนี้นะครับ ผม นี่นะครับ มันคือบางทีถ้าเครื่องคอมเรามีการ์ดจอมันเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องเรามันเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ หรือเล่นเกมแล้วเกิดอาการกระตุกร้อนนะครับ ผม ทำให้เล่นเกมแล้วสะดุดเกมค้างก็มีส่วนนะครับ ใช้สเตคีนเช็ดทำความสะอาดนะครับผม เห็นไหมครับ เงากิ๊บนะครับ ใบพัดเหมือนกันนะครับระวังหักระวังแตกนะครับ ฝุ่นมันเกาะหนานะครับอาจจะทำให้ตัว พัดลมนะครับทำงานไม่ดีการระบายความร้อนไม่ดีนะครับผม ส่วนตัวการ์ดจอนะครับเราสามารถใช้สเปรย์นะครับสเปรย์ตัวนี้เป็นสเปรย์ทำความสะอาดแผงวงจรนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวถ้าพี่ๆสนใจก็เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะครับตรงตะกร้าสีเหลืองๆนะครับผมสามารถเข้าไปกดดูแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับอันนี้ผมก็สั่งมาใช้นะครับสั่งมาที่ก็เป็นโหลๆนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถล้างแผงวงจรได้นะครับขจัดสิ่งสกปรกนะครับพวกคราบแรมเห็นไหมครับพวกแรมนะครับการ์ดจอนะครับ เนี่ยฮะพวกสวิตช์นะครับเซ็นเซอร์แผงควบคุมต่างๆนะครับเนี่ยมีติดบ้านไว้ดีนะครับพวกแผงสวิตช์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับสามารถฉีดทำความสะอาดได้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ฉีดจะแห้งนะครับผมประมาณ5วินะครับไม่เกิน5ไม่ถึง5วินะครับ จะแห้งเลยนะครับผมจะไม่ทิ้งคราบนะครับจะเป็นสเปรย์0 องศานะครับจะเป็นสเปรย์ทำความสะอาดแผงวงจรโดยเฉพาะนะครับผม นะครับจากนั้นเราก็เช็ดนะครับใช้แปรงปัดนะครับทำความสะอาดนะครับผม ฉีดได้หมดนะครับ ก็ใช้แปรงปัดนะครับ บางทีพวกรูพวกนี้ครับเวลาเสียบมันมีฝุ่นมีอะไรครับทำให้มัน เสียบสายแล้วมันไม่ขึ้นภาพนะครับฉีดทำความสะอาดได้หมดนะครับผม เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับประกอบแล้วตรงนี้ผมจะใส่ซิลิโคนใหม่นะครับเป็นซิลิโคนระบายความร้อนนะครับ เวลาใส่ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับใส่แค่เม็ดเล็กๆนะครับบางคนใส่จนเยิ้มนะครับเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับผม ตรงนี้ก็เช็ดออกนะครับเช็ดออกให้เกลี้ยงแล้วก็ใส่ใหม่นะครับตัวซิลิโคนระบายความร้อนนะ ตรงซิลิโคนตรงนี้นะครับเขาก็จะมีคุณสมบัตินะครับก็คือทำให้ตัวตรงนี้ครับตัวระบายความร้อนตรงนี้นะครับผมมันแนบสนิทกับตัว นี่ฮะกับตัวซิงค์นะครับทำให้การระบายความร้อนกับกระจายความร้อนนะครับทำงานได้ดีนะครับ แล้วเราจะประกอบเข้าคืนนะครับผม นี่ครับ เขาวางให้ตรงรูนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะ บางทีการ์ดจอเราใช้นานๆนะครับผมฝุ่นมันเยอะนะครับพอฝุ่นมันเยอะเนี่ยมันไปเกาะนะครับ ตามพัดลมตามตัวระบายความร้อนนะครับพวกซิงค์ต่างๆเนี่ยมันทำให้บางทีขามันสกปรกนะครับทำให้เครื่องเปิดติดภาพไม่ขึ้นอันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้ฝุ่นเยอะเลยนะครับผมเห็นไหม สะอาดนะครับผม เดี๋ยวฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาใส่เข้าเครื่องดูนะครับแล้วก็เทสดูนะว่าจะติดหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมขอ shutdown คอมผมก่อน นี่นะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดการ์ดนะครับใส่ซิลิโคนอะไรใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิด test ดูนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าการ์ดมันไม่ได้เสียเพราะว่าลูกค้ามันเป็นการ์ดแบบไม่ได้ใช้งานหนักครับใช้งานธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะว่าลูกค้าแจ้งมาเปิดติดแต่ภาพไม่ขึ้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นที่การ์ดสกปรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาเปิดดูนะครับอันนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะเปิดดูครับ เครื่องติดปกตินะครับอันนี้ขึ้นภาพนะครับผม พัดลมวิ่งปกตินะครับไม่มีเสียงดังแบบหรือพัดลมแกว่งไม่มีนะครับผมนิ่งนะครับเสียงเบานะครับเข้า Windows ได้นะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้การ์ดไม่ได้เสียนะครับบางทีพวกฝุ่นมันเยอะบางทีเราใช้งานแบบโหแบบ 2-3 ปีก็ไม่เคยทำความสะอาดก็มีนะครับบางคนเนี่ยสเปรย์ตรงนี้ครับผมแนะนำเลยนะครับมันใช้ดีนะฮะใช้ดีเพราะที่ร้านผมก็ใช้ซ่อมอุปกรณ์พวกนี้อยู่บางที สวิตช์เปิดปิดยากก็ใช้ฉีดทำความสะอาดช่อง USB เสียบใช้งานไม่ได้ก็นี่ครับฉีดทำความสะอาดนะครับผม100 กว่าบาทนะฮะ171 บาทนะครับจะส่งฟรีด้วยนะครับต้องบอกว่าคุ้มมากนะครับตอนนี้เครื่องก็เข้า Windows แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง driver การ์ดจอนะครับว่ามันมีอาการ ติดเหลืองหรือ driver มีปัญหาหรือเปล่านะครับบางทีเราถอดออกมาทำความสะอาดแล้วอัด driver ลง driver ไม่ผ่านหรือเปล่าหรือตัวเครื่องมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผมเราก็จะได้ตรวจเช็คได้นะครับผม เนี่ยครับเข้ามาในเนี่ยฮะ device นะครับ Manager นะครับ คลิกเข้าไปตรง Display เห็นไหมครับการ์ดจอเป็นNVIDIA GeForce นะครับ GT 730นะครับผมก็ตรงกับตัวเครื่องเลยนะครับนี่ครับ นี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมก็คือตัวแค่การ์ดจอสกปรกนะครับการ์ดจอไม่ได้เสียนะนี่ครับนี่ก็สเปรย์ทำความสะอาดนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับผม